นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรโพสต์ข้อความอวยพรวันสงกรานต์ไทย พร้อมกับฝากข้อความเล็กๆน้อยๆถึงรัฐบาล เผยรู้สึกผิดหวังที่ยังไม่เคยเห็นความพยายามในการแก้ปัญหาของรัฐบาล ที่จะบริหารจัดการทำให้ความหวังของประชาชนเป็นจริง ล่าสุดสงกรานต์ปีนี้ทางด้านของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกมาโพสต์ดังนี้ค่ะ สงกรานต์ปีนี้ดิฉันขอส่งความรักความห่วงใยและความปรารถนาดีไปยังพี่น้องคนไทยทุกคนค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเผชิญกับความยากลำบากอีกครั้งของสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดที่กระจายตัวไปยังวงกว้าง เราทุกคนต่างบอบช้ำแต่ก็ได้ปรับตัวเรียนรู้และอดทน เพราะเราหวังว่าจะเห็นสถานการณ์ดีขึ้น และทุกท่านจะได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่วันนี้ดิฉันนั้นกลับรู้สึกเศร้าใจที่ยังไม่เห็นความพยายามในการแก้ปัญหาของรัฐบาล ในการบริหารจัดการทำให้ความหวังของประชาชนเป็นจริง ทั้งนี้ยังไม่นับรวมถึงปัญหาการเข้าถึงวัคซีนที่ยังต่ำไม่ทั่วถึง และเปิดกว้างให้ทุกโรงพยาบาลเพื่อนำเข้าวัคซีนที่หลากหลาย ชะลอและป้องกันการติดเชื้อแก่พี่น้องเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ